อัดมาอัดมาอัดมานับไอ้ดีมนับ
บางคนอาจจะงงก็ได้
พร้อม
แป๊บนึงคุณแท็บมีคนเติมเข้ามา
พี่เรา81อย่าเพิ่งพร้อมอย่าเพิ่งพร้อม เรา86 อยู่อย่าเพิ่งพร้อม87แล้ว87แล้วรอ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 
เราเท่าไหร่
จะสั่งไหมถ้าจะสั่งผมได้บอกว่าหยุดห้ามเติมแล้ว
หยุดหยุดห้ามเติม ทุกคนดีโวตามประจำตำแหน่งดีโวขึ้น เดี๋ยวผมบอกนะรอนะผมนับก่อนนะ อ้าว
โอเคผมปิดไมค์แล้วนะ
พี่บอกให้พร้อมแล้วนับเลยให้เขานับ
อย่าเพิ่งออกมากลับมาชิดกลางไว้นะชิดกลางไว้ rebuff ขึ้นดีโวพระ
เขาก็ยังไม่พร้อมครับ เขาก็ยังไม่พร้อม
ตีไหนตีนั่น
แล้วคนเราหายไปไหนสองคนนะเมื่อกี้เข้ามาแล้ววะ
ตีไหน ดูตี้นี้ใครไม่เข้ามาวะ92คนน่ะ กดที่ศึกสัญญาแล้ววิ่งเข้าวับล่างมาชิดล่าง
ไม่ เมื่อกี้เราสั่งห้ามเข้าไง
เข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาได้เข้ามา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 ตอนนี้เข้ามาให้หมดตอนนี้เข้ามา
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเร็วๆเข้ามาเร็วๆ
ปิด auto ครับปิด auto ปิด auto
วิ่งไปแล้ว
เดินไปไหนนะใครเดินไปไหนนะ
ปิด auto ครับ
เขาวิ่งไปแล้วอ่ะ
ไปล่างชิดซ้ายล่างเดินไปไหนอ่ะ
กลับมากลับมากลับมา เขานับแล้วไม่ต้องเข้านะเขานับแล้วไม่ต้องเข้า
ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้านะ
โอเคผมปิดไมค์
ตั้งเลยพี่ตั้งเลย
ไอ้ดีเตรียมพิมพ์บวกตั้ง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  ขยับเข้ามาขยับออกมา บวกยัง ไม่ต้องรีบไหลนะ บวกบวกบวกไปโอเคโอเคขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาดีโวขึ้น
บวกแล้วบวกแล้ว
กดเตรียมกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด ดิดมองดิดไหน ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมามาหน้าบันได โอ้โหมันรอดันดันไปอ่ะหยุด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 3 2 1กดกันยากันไฟกันไฟกดกันไฟ เอขึ้นบนเอขึ้นบน เอขึ้นบนเอขึ้นบนโอเคทับไปทับ3 2 1ทับเลยวิ่งทับเลยวิ่งทับเลยวิ่งทับเลย damage ไม่มี damage ไม่มีชุบเพื่อน หลังชุบเพื่อนทับมาทับมาวิ่งชิดล่างมาชิดล่างมา
หลังทับมาครับหลังทับมาหลังทับเข้ามา
ชิดล่างมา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 ดันทับไปเคลียร์ให้หมดเคลียร์หมด ลบแรงแล้วเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดดันล่างมาวิ่งทับล่างมาทับล่างมาเคลียร์ล่างให้หมดทับไปทับไปวิ่งออกขวามาวิ่งออกขวามาวิ่งออกขวามา ทับล่างวิ่งออกขวามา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 เคลียร์ให้หมดลงล่างมาชิดล่างมาเคลียร์บนไป3
เดินไม่ออก
2 1ดันทับบนครับเตะด้วยเตะเพื่อนด้วยเตะมันด้วยเตะมันด้วยแรงขึ้นหน่อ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 ยดันขวามาดันขวามาดันขวามาชุบเพื่อนชุบเพื่อนดันออกดันไปดันขวาไปดันขวาไปดันขวาให้หมด ดันขวาให้หมดชุบเพื่อนหน่อยเราล่วง ดันขวามาดันขวามา แลนขึ้นแลนขึ้นทับเพื่อนไปทับไปทับไปทับไป ทับไปทับไปดันขวามา ดันไปดันไปดันขวาไปดันขวาไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน อ่ะวิ่งขึ้นบนทับขึ้นบนวิ่งทับขึ้นบนเลยครับทับขึ้นบนเลย ทับขึ้นบนมาทับขึ้นบนมาทับขึ้นบนมา ทับโซนขึ้นมาทับโซนมันขึ้นมา ชุบเพื่อนขึ้นชุบเพื่อนขึ้นแลนขึ้นแลนขึ้นหน่อยแลนขึ้นหน่อย ชุบเพื่อนขึ้นชุบเพื่อนขึ้นเตะหน่อยเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ดันขึ้นมาดันขึ้นมาตายห้ามเติมนะตายห้ามเติมนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะออกแบบมาออกแบบมา ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้ว
อันนี้คือตายนี่คือไม่ต้องกดเข้าไปต่อใช่ไหม
ไม่ต้องเติมรอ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 ครับรอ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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า พอหมดพอหมดยาปุ๊บเห็นผลเลยว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน ผม เอาดีๆนะเอาดีๆนะ เมื่อกี้มันร่วงแล้วมันชุบขึ้นทันอ่ะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ พอเวลาเราทับดงมันเสร็จใช่ไหม เราวิ่งออกเราวิ่งออกขวาทับเสร็จแล้วเราวิ่งออกขวาแลนเราอ่ะ แลนเราอ่ะ แลนเราอ่ะเมื่อกี้แลนเราขาดตอนกลางพอแลนมันดงเสร็จปุ๊บเราติด curse พอเราทับมันเสร็จแล้วเตะเพื่อนด้วยพวกพระพวกอะไรพวกเนี้ยเตะเตะมันด้วยแล้วกดชุบรัวๆแล้วเตะนะ เตะมันด้วยนะเมื่อกี้เราไม่ได้เตะนะโอเคเข้าวาร์ปมาเข้าวาร์ปมา เข้าวาร์ปมาวิ่งวิ่งขวามาครับชิดขวามาตั้งสามครับไปตั้งขวาล่างเลย เตะมันด้วยนะเตะมันด้วยนะเมื่อกี้แม่งหมดแล้วแม่งชุบ
ก็ปิด auto ด้วยนะครับปิด auto ด้วยนะก่อนเริ่ม
ปิด auto ด้วยปิด auto ด้วย ช่วยกันเตะด้วยนะช่วยเสกเสกเสกไม่ต้องไปใช้ skill อื่นเมื่อกี้แลนหายปุ๊บวูบเลย เข้าวัดมาจ่อล่างจ่อล่างมองเข้าไปแข็ง
เตะมันนี่คือเตะมันนี่คือกดรูปโปรไฟล์มันใช่ไหม
มันจะมีรูปเป็นค้อนค้อนขึ้นมาครับ
รูปเท้าครับรูปเท้า
โอเคครับ
รูปเท้าอ่ะกดค้างไว้มันจะเตะ
รูปเท้าอ่ะ
ใครยังไม่เข้าเข้ามาเข้ามา
เข้ามาครับเข้ามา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  พอหลังจากหมดกันไฟไปเราวูบเลย แรงเราขาด ถ้าผมสั่งวิ่งทับออกซ้ายก็คือออกซ้ายเลยนะ วิ่งไปตั้งซ้ายสุดนะ คือถ้าสั่งทับแล้วแล้วก็บอกขยับออกซ้ายคือวิ่งมานะแล้วชุบเพื่อนเอา มาประจำโอ้โหแม่งอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์เอ้ยแม่งรอวาร์ปอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง โอเคโอเคโอเค มาประจำตั้ง อดีมนับดิ rebuff rebuff rebuff
พร้อมแล้วใช่ไหมผมนับเลยนะ
พร้อมพร้อมพร้อมไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ
เฮ้ยแท็กเหมือนมันยืนทำอะไรข้างบนวะมันรอ warp หลังเราปะวะน่ะเห็นปะ ข้างบนน่ะเคลียร์แม่งดิ เดี่ยมเยอะจัดไอ้สัตว์
กลับมาตั้งกลับมาตั้งเตรียมปล่อยมันไป เตรียม ไอ้ดีมนับ ตั้ง บาดแดนเต้นชุบเตะ
นับแล้ว หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว พอบวกนะจะพร้อมแล้วนะ
ขยับมาขยับมา
แอบแล้วนะ
ขยับมา
บวกเลยนะบวกเลยนะบวกแล้วนะบวกแล้วนะ
ไม่ต้องชนนะไม่ต้องชนนะขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา ค่อยๆขยับขึ้นมา ค่อยๆขยับขึ้นมาคุมแรงหน่อย เฮ้ยข้างหน้าใครไหลอ่ะ ขยับขึ้นมาแรงขึ้นโอ้ ค่อยๆเคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ไปดิไปดิไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขยับขึ้นบนครับชิดบนมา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 แรงขึ้นชุบเพื่อนชิดบนมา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 แรงขึ้นแรงขึ้นชุบเพื่อนไป3 2 1ดันซ้ายมาดันซ้ายมาดันซ้ายมาดันซ้ายขยับซ้ายมาแรงขึ้น ขยับดันซ้ายมากดกันไฟกดกันไฟกดกันสถานะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นหน่อย แรงขึ้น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 ขยับซ้ายดันซ้ายมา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  ดันซ้ายมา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  ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนครับ ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปดันซ้ายมาดันซ้ายมา ดันมันดันขึ้นมาดันขึ้นมา มองเข้าในเข้าหน่อย ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ดันเข้ามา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  ตึงเฟี้ยไอ้ขอเอาดีๆอีกรอบนะขอเอาดีๆอีกรอบนะ
เปลี่ยนเป็นถอยให้มันเข้ามาไหม
ทำไม ได้อยู่เว้ยเมื่อกี้ตัวไหลไปคนตัวไหลไป 3-4ตัว
คุณแต๊กคุณแต๊ก ทำไมต้องกระจุกกันอยู่ที่เดิมอะครับเมื่อกี้ ล่างหายหมดเลยนะเมื่อกี้น่ะ
ดันขึ้นบนเสร็จรูปเลย
ใช้วิธีเดิมเหมือนตอนที่เล่นกับลุยเฟอร์ดีกว่าไหมครับ
ได้ A B C
แต่เมื่อกี้ตอนรอบแรกอ่ะก็กระจายนะแต่พอซีกบนแตกเขาก็ปิดอ้อมปิดหลังเลย มัน เขาแข็งกว่า ถ้าเราเจาะแล้วเราไม่ไป regroup อ่ะเราก็ ถ้าเจาะไม่เข้าด้วยแหละประเด็น
เอางี้ เดี๋ยวเล่น A บน แล้วก็ B ล่างนอกนั้นอยู่กลาง พอเวลาดันอ่ะดันไป3ทาง แล้วแลนให้เป็น ทางยาว เล่น A บน แล้วก็ B ล่างนอกนั้นอยู่กลางไปเข้าวาร์ปครับ เข้าวาร์ปเข้าวาร์ปเข้าวาร์ป เข้าวาร์ปรวมหนึ่งรวมหนึ่ง รวมหนึ่งรวมหนึ่งซ้ายล่างซ้ายล่างรวมหนึ่งรวมหนึ่งรวม
ปิด auto ด้วยนะ
ปิด auto ปิด auto รวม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 กลางมารวมกลางมา ตั้งกรุ๊ปครับตั้งกรุ๊ปคือ A บน แล้วก็ B ล่างนะ นอกนั้นอยู่กลางนอกนั้นอยู่กลาง เตะด้วยนะเตะด้วยนะ ขออีกทีนะขอกดยากันหน่อย ของเราสีอะไรวะของเราสีเขียว มายืนอัดตรงกลางตรงกลางคือใครอ่ะ กรุ๊ปอื่นคือกลางไม่ใช่เหรอ A บน B ล่างไง พร้อมพร้อม ลองแลนให้ผมดูดิแลนขึ้นมา แลนขึ้นมา พอเวลาทับก็คือทับเลยนะครับแล้วเตะมันด้วยนะ เตะมันด้วยไม่งั้นมันชุบ เตรียมนะเตรียมนะ
เอายังพี่
ใครออกอย่าเพิ่งใครออกอ่ะของเรามี87เอง ดีโวดีโวดีโวครับดีโวเหมือนเดิมคนที่ตั้งไว้ใครไม่มีพาก็ใครมีที่ไหนมีพาก็ดีโวพา แล้วก็เซตไว้ มองฟังผมนะเล่นเหมือนเดิม กดสถานะดิดมองดิดไนท์เข้าไปแล้วก็คือแข็งมันนะเอานะ นับให้ผมหน่อย
นับเลยนะพี่
นับเลย เตรียมนะเตรียมนะดีๆนะดีๆนะ แอดชิดบนไปเลยนะครับแล้วเข้าหลังมองก็ชิดบนชิดล่างเข้านะ ขยับขึ้นมาแลนขึ้น ขยับขึ้นมาแลนขึ้นดีโวขึ้น ค่อยๆขยับขึ้นมาแลนขึ้นดีโวขึ้น แลนขึ้นสวยๆสวยๆสวยๆบัฟขึ้นบัฟขึ้น
บวกครับบวกบวก
ช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แลนขึ้นมาอย่าวิ่งไปหามันค่อยๆไล่แลนไประวังลบระวังโดนลบอย่าพึ่ง เตรียมช้าๆช้าๆ debuff ขึ้นดีโวขึ้นกดกันไฟครับกดกันสถานะ3 2 1เข้าครับเข้าทับไปทับไปค่อยๆขยับมาแลนขึ้นมาแลนขึ้นมาแลนขึ้นมาขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปเดโวขึ้น3 2 1ทับเลยทับเลยทับเลยวิ่งทับไปวิ่งทับไปเตะมันด้วยมันล้ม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 เตะมันด้วย ดีโวขึ้นเดโวขึ้นเดโวขึ้น เดโวขึ้นเดโวขึ้นกดยามากดยาสถานะมากันไฟทับไปทับไปเตะด้วยมันล้มมันล้ม เตะหน่อยเตะหน่อยเตะหน่อยมันล้มมันล้มมันล้ม ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีกเตะด้วยชุบเพื่อนดันขึ้นมา มียากดไปมียากดไปดันเพื่อนดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา หลังดันขึ้นชุบเพื่อนไปเรื่อยๆดันเข้ามาดันเข้ามามันถอยนะมันถอยนะเตะมันด้วยนะเตะมันด้วยนะเตะมันด้วยนะ เตะมันด้วยนะชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนด้วยเตะด้วยเตะด้วย ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเตะค่อยๆเตะไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปแลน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 หน่อยลบแลนด้วยลบแลนหน่อย ลบแลนหน่อยลบแลนหน่อยดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีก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 แลนขึ้นแลนหลังเราหายอีกแล้วแลนขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาอีกชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก ดันขึ้นมาลบแลนแล้วลบแลนแล้ว ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาเตะด้วยครับเตะด้วยเตะด้วย3 2 1ดันไปทับไปเลยทับเลยทับเลยมันหมดมันหมดมันหนี มันหนีทับมาทับมาทับมาเตะด้วยเตะหมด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 ทับไปทับไปทับไปหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไอ้แค่มาเติมเฉย
เติมเฉย
แม่ มาเติมหนึ่งครับมาเติมหนึ่งผมเห็นคนหนึ่ง
ผมอัดจอไว้นะเคสหมดก่อนเคสหมดก่อนแล้วเดี๋ยวก็ดู
เคลียร์หมดเคลียร์หมดเตะหมดเตะหมด
ผมอัดจอไว้นะ
เตะ เตะหมดเตะหมดเตะหมด
อ่า
โอเคคนตายเติมมาขวาล่างครับ
ผมอัดจอไว้นะ
คนตายมาขวาล่างขวาล่างเอาใหม่เอาใหม่ขอยื้อมันจนโหลดกันไฟได้ เอาใหม่นะเอาใหม่คนตายเติมขวาล่าง เต๋าบอกพิมพ์บอกมันดีตายอย่าเติมดิครับ ผมอัดจอนะ
บอกว่าอย่ากดธงก็พอพี่อย่ากดธงเดิน
อ่า อย่ากดตรงผมอัดบอกว่าผมอัดจอนะครับเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดพิมพ์ไปแบบเนี้ยเดี๋ยวมันออกคลิป
พิมพ์ไปส่วนตัวก็ได้แท็กพิมพ์ไปส่วนตัวเขาก็ได้
โอเค ฟัง ก็พิมพ์ไปส่วนตัวนั่นแหละฟังผม
เออ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ใครอยู่บนใครอยู่ล่าง A อยู่บนเอ้ยอย่าไป skill เขาดิอย่าไป skill เขาดิปล่อยเขาดิ
ไม่พี่บอกเลยให้เดินเข้าไม่ต้องกดธง
เดินเข้ามาครับชิดขวามารวมขวาล่างครับ
บอกมันให้เดินเข้ามันต้องกดธงถ้าเดินมาทางนี้เราฆ่าไปเลยพี่
ไม่ปล่อยมันรู้หน้าที่ของมันอยู่เราไม่ต้องไปบอกเขาขนาดนั้น
เขาบอกแล้วครับว่าโอเคครับแจ้งแล้วแจ้งแล้วเขาบอกเขาแจ้งแล้ว
ฟังผมมาชิดขวาล่าง เมื่อกี้กรุ๊ปไหนอยู่บนนะ กรุ๊ป A ถูกไหมแล้ว
เอ
B อยู่ล่างถูกไหม
อ่าฮะใช่พี่
อ่า
ลบแลนสวยเมื่อกี้ลบแลนสวยมาก
แอด แอดฟังผม แอด กับมอง เข้าดงไปแล้วแข็งหาจังหวะเข้าจากข้างๆรอบเนี้ยโอกาสที่เขาจะเติมมีเพราะว่าเขาอยู่หน้าวาร์ป ขอลบแลนแบบเดิม เหมือนเดิมนะครับ A อยู่บน B อยู่ล่างนอกนั้นอยู่กลางนะ เหมือนเดิมไอมิวอัดจอด้วย
เช็คสวมใส่
ถามเขาพร้อม
ปิด auto ปิด
ด้วยนะครับ
auto ปิด auto
ปิด auto ครับปิด auto
เช็คของสวมใส่ด้วยนะ
พร้อมไหม เช็คของสวมใส่ด้วยนะมีใครแตกไหมครับใส่ด้วยนะครับ โอเคกันไฟยังรีไม่พร้อมอีก30วิของพวกคุณพร้อมกันหรือยัง
ถ้าซื้อไว้สองอันมันสลับใช้ได้เลยพี่ไม่ต้องรอ
ชิดไหมเหมือนเดิมนะ A อยู่บน B อยู่ล่างนอกนั้นอยู่กลางนะ ดีโวพาร์เหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงขอยื้อเวลาก่อน ไอ้ดีม บอกเขาว่าพร้อมยัง3แล้วดีโวขึ้นครับดีโวขึ้นเหมือนเดิมบัฟขึ้นค่อยๆเล่นเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ A บน B ล่างนะครับเหมือนเดิม ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับมาครับขยับมาเดโวขึ้นครับเหมือนเดิม ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา เดโวขึ้นครับเดโวขึ้น A ชิดบนครับ B ชิดล่างเหมือนเดิมครับ นอกนั้นกลุ่มกลางครับ ค่อยๆขยับมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันจะรอเราไปรอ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  รอรอครับอย่าเข้าไปไหนไหนเขาเยอะไหนดับเดี๋ยวตกเขาเยอะกับแอร์เขาเยอะโซนไว้โซนไว้แลนขึ้นมาเก็บแลน save หลังหน่อยอย่าไปแลนหน้าให้เขาดิใครไหลไปแล้วแลนขึ้นมา
อย่าล้ำนะอย่าล้ำ
แลนขึ้นมาเคลียร์หน้าไปเขาไหลมาเขาไหลมาเคลียร์ไหม3 2 1ขยับขึ้นหน้ามาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาชุบเพื่อนชุบเพื่อน เดโวขึ้นขยับขึ้นลบแลนแล้วลบแลนแล้วลบแลนแล้วดันขึ้นมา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  ดันขึ้นมากดกันไฟกดกันไฟกดกันสถานะกันให้หมด ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
คือ เจ็บมาก
อุ้ย
สถานะแล้วตัวไหล
รอบนี้ รอบนี้ทำไมมันไหลวะ
ลงสถานะแล้วโดนตัวไหลเลย
โดนเปียโดนเปีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เล่นกันกี่ไม้พี่นี่
เล่นกี่ไม้อ่ะสองในสามป่ะ
ห้า
ไอ้เต๋าคุยกับเขาดิ
สามในห้า เรา3-1แล้วนะพี่
เขาจีจีแล้วครับ
เอา 3-1แล้ว3-1แล้วพี่
จีแล้ว3-1แล้ว
จบแล้วพี่
ตามนั้นตามนั้น
ตามนั้นแต่มันไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียส
พอยากันสถานะหมดโดนเฟียไหลเข้าดงเขาอย่างเดียวเลย
เออ ใช่เมื่อกี้กายังสถานะหมดปุ๊บ อยู่กูก็ไหล
จะไหลไหลเต็มเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใช่ ยาหมดแล้วแบบเราไหลกันเข้าไปดงเขาเลยอะ